สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นหุ้นรายวันของพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะคะนำมาฝากเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวฟังคำเตือนจากช่องยูมารุมฮักนะยูก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นสนับสนุนสลากของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้งช่องยูมารุมฮักนะยูไม่มียานวิเศษใดๆไม่อาจหยั่งรู้อนาคตว่าตัวเลขจะมาตัวไหน เป็นแค่การคำนวณคิดค้นขึ้นตามสูตรนำมาฝากเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆ ให้จับเจอสูตร ที่ช่องยูมารุมฮักนะยูคำนวณเข้านะคะ ขอให้สูตรเข้าขอให้ปังๆทุกคนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สูตรของช่องยูมารุมฮักนะยู วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ วันนี้ลาวสตาร์ยี่สิบเก้าหลุดนะคะก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะเดี๋ยวมาดูของพรุ่งนี้วันที่สามสิบนะคะ พรุ่งนี้สามสิบให้เด่นเก้าเจ็ด จับคู่ให้นะคะเก้าเจ็ด เก้าห้า เจ็ดห้า หกแปด หกสอง แปดสอง สามตัวห้าเก้าเจ็ด หกเก้าห้า แปดเจ็ดห้า สองหกแปด เก้าหกสอง เจ็ดแปดสอง แปดห้าเก้าเจ็ด เก้าสองหกแปด หกแปดเจ็ดห้า เด่นเก้าเจ็ดนะคะสำหรับลาวสตาร์เนาะ พรุ่งนี้มีลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนางวดที่แล้ววันที่ยี่สิบแปดเนาะ เข้าตัวเด่นหกนะคะในสูตร มีสามแต่จับสามเอ้ยจับสองตัวให้ไม่ได้เนาะ ก็เหมือนที่บอกนั่นแหละค่ะว่า สี่ตัวก็หลุดไปตัวก็คือหกสามเจ็ดห้าเข้ามาหกสามเจ็ดสี่นะคะ ก็เสียดายมากเนาะนะคะอ่ะเรามาดูของพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ ลาวพัฒนาให้เด่นสามศูนย์ สามหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สี่แปด สี่ห้า แปดห้า จับสามตัวนะคะหนึ่งสามศูนย์ สี่สามหนึ่ง แปดศูนย์หนึ่ง ห้าสี่แปด สามสี่ห้า ศูนย์แปดห้า แปดหนึ่งสามศูนย์ สามห้าสี่แปด สี่แปดศูนย์หนึ่ง เด่นสามศูนย์นะคะสำหรับ ลาวพัฒนาเนาะ เรามาดูฮานอยกันนะคะ วันนี้ฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษหลุดนะคะเฉพาะกิจเขามีเก้าศูนย์แต่ว่าจับให้ไม่ได้เลยทั้งตัวรูดตัวจับคู่นะคะ พิเศษนี้หลุดไปเลยนะคะส่วนปกตินะคะตัวเด่นหลุด จับ ศูนย์หนึ่งนะคะก็เข้าศูนย์หนึ่งนะคะเอ้ยไม่ใช่ตัวเด่นเข้าสี่ค่ะ เข้าตัวเด่นสี่เนาะแล้วก็เจาะศูนย์หนึ่งนะคะ เข้ามาสามสี่มาด้วยเจไม่มีสามนะคะ แต่มีตัวเด่นสี่ใครรูดก็ได้เจาะตามก็ได้นะคะ อันนี้เนาะส่วน วี ไอ พี นะคะ เข้าตัวเด่นแปดในสูตรมีแปดสี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูของพรุ่งนี้กันค่ะ พรุ่งนี้ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ ให้เป็นสองศูนย์นะคะ จับคู่ให้สองศูนย์ สองห้า ศูนย์ห้า เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เก้าสี่ ห้าสองศูนย์ เจ็ดสองห้า เก้าศูนย์ห้า สี่เจ็ดเก้า สองเจ็ดสี่ ศูนย์เก้าสี่ เจ็ดห้าสองศูนย์ สองสี่เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าศูนย์ห้า เด่นสองศูนย์นะคะสำหรับฮานอยเฉพาะกิจ มาต่อที่ฮานอยพิเศษค่ะเด่นแปดศูนย์ แปดเจ็ด ศูนย์เจ็ด สี่สาม สี่สอง สามสอง เจ็ดแปดศูนย์ สี่แปดเจ็ด สามศูนย์เจ็ด สองสี่สาม แปดสี่สอง ศูนย์สามสอง สี่เจ็ดแปดศูนย์ แปดสองสี่สาม สองสามศูนย์เจ็ด เด่นแปดศูนย์นะคะ เรามาต่อกันที่ฮานอยปกตินะคะ ฮานอยปกติให้เด่นเจ็ดหนึ่งนะคะ จับคู่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ หนึ่งสี่ สามศูนย์ สามสอง ศูนย์สอง สี่เจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดสี่ ศูนย์หนึ่งสี่ สองสามศูนย์ เจ็ดสามสอง หนึ่งศูนย์สอง สองสี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองสามศูนย์ สามศูนย์หนึ่งสี่ เด่นเจ็ดหนึ่งนะคะ ฮานอย วี ไอ พี ค่ะ เด่นเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า ศูนย์ห้า สองเก้า สองสี่ เก้าสี่ ห้าเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดห้า เก้าศูนย์ห้า สี่สองเก้า เจ็ดสองสี่ ศูนย์เก้าสี่ เก้าห้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่สองเก้า สองเก้าศูนย์ห้า เด่นเจ็ดศูนย์ ครบแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่คำนวณเข้าเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ คืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ